นี่จะมาอัดเสียงเพลงที่มันมีปัญหานะคะ เดี๋ยวจะเริ่มจากระดับต่ำไปสูงนะคะ
Hello, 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 hello.
อันนี้คือหนึ่งร้อยนะคะ
Hello, hello, I'm Indonesia.
อันนี้สูง สูงแล้วนะคะ อันนี้สูงมาก เดี๋ยวบีจะเอาระดับต่ำก่อน นี่ นี่ นี่หาเจอแล้วตรงนี้ ช่วงนี้จะดังมาก อ่ะ มันจะดังประมาณนี้ใช่ไหมคะ มันจะดัง บีจะลดทีละนิดนะคะ อ่ะ จะลอง จะลองแค่นี้ก่อนนะ ว่ามันจะเพิ่มหรือเปล่า อืม สุดละ อ่ะ เพลงเมื่อกี้เบามากนะคะ พอเพลงที่สองนะคะ ดังไหมคะ ดังมาก เดี๋ยวมันระดับที่บีลดไปอยู่ที่เจ็ดนะ ยังอยู่ที่เจ็ดเหมือนเดิมนะคะ นี่ การเปรียบเทียบนะคะ เพลงเมื่อกี้เพลงแรกนะคะ แล้วก็เพลงที่สองนะคะ
ถามว่ารักแค่ไหน
จะวัดระดับได้ง่ายมากค่ะว่าเพลงแรกมันจะเบา เพลงที่สองปุ๊บ
นับเม็ดทรายทั้งทะเลก็รู้
มันจะดัง
ลมหายใจ ที่มีอยู่ คือความคิดถึงจากฉัน ถามจะเจ็บแค่ไหน หากเธอไปรักใครสักวัน ก็ลองนับดูสายฝนนั้น นั่นคือน้ำตาจากใจ ก็เลยอยากให้รู้ ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี
อันนี้ระดับอยู่ที่เจ็ดนะคะ
้
เดี๋ยวบีลองเพิ่มระดับ
เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว
ถึงสิบ อ่า ลดลงดีกว่า
ฉันจึง
เอาหก อ่ะหก อันนี้คือบีลดลงนะคะ อันนี้คือเบาละหก คือถ้าเกิดว่า เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยเลยอะค่ะ มันจะดังอย่างนั้นแหละ มันไม่ลดลงหรอก แต่ถ้าเราลดลงอะค่ะ มันจะเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆ เพลงไหนมาใหม่มันก็จะเพิ่มอีก อีกระดับหนึ่งอะค่ะ ซึ่งระดับเราไม่ได้ขยับไปไหนนะคะ เหมือนที่บีทำเมื่อกี้อะค่ะ ระดับเจ็ดยังอยู่เหมือนเดิม แต่คือเสียงมันเพิ่มขึ้น ดีจะเอาสามเพลงแล้วกันเนาะ จะวัดระดับที่สามเพลงแล้วกัน จะได้รู้ ว่ามันเป็นเพราะ อ่า แอปหรือว่าเป็นเพราะเพลง
ฟ้าทุกวันเปลี่ยนสี แต่ฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ ก็เลยอยากให้รู้ ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้ เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ถ้าเธออยากทำร้ายก็เชิญ เดินหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสาร อย่าหลงทัน ด้วยการลาจาก นึกเสียว่าสงสาร อย่าหลงทัน ด้วยคำว่าลา
นี่จะวัดระดับเพลงที่สุดท้ายนะคะ น่ะ เห็นปะ มันเป็นเพราะแอปอะค่ะ มันไม่ได้เป็นเพราะเพลงอยู่แล้ว ดูดิ ระดับที่ดีลดไปอะ เห็นไหมที่ดีลด อยู่ที่หกนะ เนี่ย มันขึ้นมาเหมือนระดับที่สิบห้าหรือยี่สิบอะ อ่ะ อันนี้ระดับหกใช่ไหมคะ ดังขนาดเนี้ย อ่ะ ฟังเสียงที่มันร้องก่อน แล้วดีจะเพิ่มระดับเพลงอีกนิดนึง
เห็นน้องบ่มีอาการ
อ่ะ
ที่เสียใจกัน
อ่ะบีเพิ่มแล้วนะ
จังได้
บีเพิ่มสิบแปดนะคะ
ก็ได้
แต่คือว่า นางไม่มาตามเลยค่ะ นาง นางเบามากค่ะ อ่ะ
หัวใจ
บีจะเพิ่มยี่สิบห้า ดังมานิดนึงนะคะ
แต่ข้าง
สามสอง เหมือนระดับหกเมื่อกี้เลย
แต่ข้าง
สามสอง เหมือนระดับหกเมื่อกี้เลย อ่ะ สี่สี่ ห้าสิบ
อ้ายทิมความหักสอง
ห้าสาม ห้าห้า
เมื่ออ้ายเลือกเขา
อ่ะ เจ็ดสิบ
เข้ามาแทนที่
แปดสิบหนึ่งร้อย
ใจ
ระดับดังประมาณนี้นะคะ
เห็นน้องนิ่งเฉยอ้ายเลย
พอเราลงมา ที่หกเมื่อกี้ มันเบา พอเพลงขึ้นอีกเพลงหนึ่งนะคะ มันจะดังเพิ่มอีก
น้องก็เจ็บ
นั่นแหละปัญหาของแอปมีประมาณนี้ค่ะที่จริง ก็ให้ทางบริษัทเขา ปรับปรุงนิดนึง